พี่น้องสิพาไปกินร้าน top top ของชาวอำเภอสตึกค่ะข้าเจ้าเพิ่นซาว่ากินแล้วปากเพิงเดี๋ยวไปเบิ่งว่าร้านอีหยังมาค่ะมามามา ปาดตำปากเพิงว่าซั่นแม่มันนี่บักพริกสิบ่เคืองคกบ่พี่น้องแม่ค่ะ
ค่ะ
อันอีหยังตำปากเพิงนี่ตำอีหยังค่ะ
ตำปลาตำลาวเอาแบบใดก็ได้จ้าเอาเผ็ดเผ็ดนัวๆปากเพิ่งเอาเผ็ดเผ็ดเลยค่ะ
ปาดคือว่าปากเพิงค่ะคือว่าปากเพิง แม
ตำลาวเฮาเผ็ดเผ็ดค่ะ
่มันนี่ บักพริกสิบ่เคืองคกบ่บัดนี้
ลองซิมก็ได้จ้ามักแบบใดจ้า
อัน อยากลองซิมไหมคะแม่ค่ะ มีหม่องนั่งกินบ่คะนี่
มีค่ะบ่องนั่งกินก็มีน้ำก็กินฟรีค่ะ
แล้วแล้วแล้วบัดนี้บัดนี้คันเฮาสิสั่งกลับบ้านเนี่ยค่ะ
สั่งตามอันมีอันแอปอยู่จ้าตัวนี้
โอ้โอ้ แอนเดลิเวอรี่
ค่ะ
เพิ่นมีบริการส่งฟรีค่ะพี่น้องแอนเดลิเวอรี่ผู้ใดอยากกินตำปากเพิงกะกดสั่งมานี่บ่ค่ะนี่
ค่ะ
โหลดแอปนี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีคักทันสมัยคักเอา
เบอร์โทรก็มี เบอร์โทรแม่ค้าก็ศูนย์หกสี่
อืม ค่ะ
สี่สองเจ็ดสี่เก้าสี่สี่โทรสั่งได้เลยจ้า
อ๋อ
ตามไป
เอาตำปูปลาร้าแซ่บๆนัวๆเอาแบบปากเพิงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหอมเด้เนาะ
ค่ะ เผ็ดๆนัวๆ
ปลาแดกนี่คือสิโหน่งดีเนาะแม่ค่ะเนาะ
ค่ะปลาแดกต้มเองค่ะ
โอ้ปลาแดกต้มเองพร้อมแม่ค่ะขายฮอดจักโมงค่ะนี่
ขายฮอดบ่ายสามโมงค่ะ
ตำปากเพิงค่ะพี่น้องค่ะสีสันค่ะเบิ่งค่ะโอ้เพิ่นใส่ใบอันนี้นำเขาเอิ้นใบหยังก่อนแม่ค่ะ
ใบหอมเปรย์
ใบหอมปีค่ะเดี๋ยวซิมกันเด้อมันต้องใส่มือจังซี่แหละค่ะพี่น้อง
ใส่มือแล้วก็แซ่บ
เอาซิมก่อนโอ้ยติดอันนี้เนาะมันกินยากนำอันนี้แหละเฮ้ยเนี่ยโควิดโควิดนี่แหละเออเออนั่นติดซ้ำ
ถอดแม่มออกด้วยถอดออกด้วย
อืมเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอืมแซ่บพี่น้องอืมผมกับเขาปากปะเนี่ยนำเสนอค่ะตำปากเพิงร้านอยู่ไสคะแม่ค่ะพี่กัดร้านค่ะ
อยู่ข้างโรงเรียนบ้านสตึกติดสนามบาสค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ค่ะ
มีค่ะ
เบอร์ยังค่ะ
ศูนย์หกสี่ สี่สองเจ็ด สี่เก้าสี่สี่ ค่ะ โทรสั่งได้ค่ะ
โอ้มีทั้งแอป and Delivery แล้วก็แม่ค้าไปส่งเองนะคะ
ค่ะ
เอาแล้วบัดนี้ผู้ใดตำบัดนี้ไหมค่ะ
ก็ไปส่งค่อยกลับมาตำ
โอ้เรา
<laughs>
เราหยุดไว้ก่อนเราไปส่งก่อนแล้วเอาทีละคนลูกค้าน่ะเนาะมีตำบักฮุงยังบ่พอได้พี่น้องเด้มีร้านลูกชิ้นทอดน้ำอยู่ข้างๆมันต้องออกมากับแก้มกันค่ะไปค่ะไปกินลูกชิ้นแม่ค่ะ ซื้อลูกชิ้นเนี่ยค่ะ
จ้า ค่ะ
เอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเนี่ยมีลูกชิ้นอย่างแน่ค่ะแม่ค่ะคะ
มีฮอตดอกแดง มีเกี๊ยว มีหมู แล้วก็มี
โอ้เปิดทั้งนี้บ่เนี่ย
มีสุกี้ มีที่
โอ
เก็บเรี้ยบร้อยค่ะ มีเนื้อ มีปลา
หนูเอาฮอทดอกหนึ่งไม้
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาหนึ่งไม้เสียมากินกับตำบักหุ่งค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อร้านอีหยังเนาะอ่านก่อน ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ค่ะ ขึ้น
คือว่ายืนกินไหมค่ะ
ก็คือ คือว่าให้เป็น เป็นสัญลักษณ์ของชาวบุรีรัมย์เราน่ะค่ะลูกชิ้นยืนกินเราก็มี
โอ้ คือเลิศแถบบัดนี้
เราก็สิมีถ้วยน้ำจิ้มเล็ก ๆ แล้วก็มีผักให้พร้อมค่ะยืนกินแล้วก็มี
อ๋อมีผักให้ด้วย
มีส่งนำ นำค่ะ
จ้าเปิดจากโมงหอดจากโมงค่ะแม่ค่ะคะ
เปิด เจ็ดโมง ฮอดบ่ายสามโมงค่ะ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงป้าบ้านนี่ตื่นอยู่
<chuckles>
<laughs> ไปค่ะไปกินลูกชิ้นกัน
แปดโมง
พี่น้อง ลูกชิ้นทอดอีหยังก็คือไหมค่ะ
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ
ลูกอ่าลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
ฝากร้านได้ไหมค่ะพี่กัดร้านอยู่หม่องใด
ค่ะ อยู่ข้างโรงเรียนบ้านสตึกค่ะ ข้างสนามบาส
มีเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์บ่ค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า แปดสี่เจ็ด ห้าหกแปดเก้า
อืมผู้ใดมาบ่ถึงนะคะโทรถามแม่ค้าได้นะคะ
ที่ค่ะ
ส่งฟรีว่าซั่นแม่ค้าไปส่งเองบ่คะ
ค่ะ ไปส่งเอง
โอ้ยเราไปส่งเองนะค่ะแล้วบัดนี้ลูกผู้ใดเฝ้าร้านให้บัดนี้แม่ค้า
อ๋อมีแฟนมาขายนำอยู่
อ๋อมีมีคุณลุงมาขายด้วย
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะฝากร้านได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาอยากกินลูกชิ้นทอดนะคะลูกชิ้นปลาแท้ไม่ผสมแป้งค่ะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะบ่ผสมแป้งค่ะไม่จักบาทค่ะ
ชิมเลย ไม้ละสามค่ะ เจ็ดไม้ยี่สิบ
ไม่ละสามบาทอ่อนซ้อนมาถือแค่บาทเนี่ยปาดเบิง
ขาย
ไม้ละสามบาทค่ะ
แบบเป็นชุดก็มีเด้อค่ะ แบบไปทอดเองค่ะ
อ๋อเอาไปทอดเองก็ได้
ค่ะ ชุดเล็ก หกสิบบาทชุดใหญ่
คันผู้ใด
หนึ่งร้อย บาทค่ะ
คันผู้ใดบ่อยากให้เพื่อนทอดให้เอาไปทอดอยู่บ้านเองก็ได้ค่ะมีเป็นชุดค่ะชุดเล็กเท่าไหร่นะคะ
หกสิบบาทค่ะ
ชุดใหญ่ค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
บ่แพงค่ะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องอุดหนุนช่วยกันนะคะพี่น้องชาวอำเภอสตึกนะคะฝากร้านด้วยนะคะไปกินก่อนค่ะ
อืม